In the streets, every freak out, singing like, singing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าว และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็กลับมาตามคำเรียกร้องของหลายๆคนนะคะ ที่อยากให้บุ๋มมาทำซีรีส์สร้างเมืองจิ๋วนั่นเองนะคะ เย้นี่เลย ก็สำหรับวันนี้กลับมากันแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมืองจิ๋วก็เป็นอะไรที่ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยจะมาทำอีกรอบนึงนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้บุ๋มขอแก้บ้านนิดนึงก่อนขั้นแรก <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีหน้าต่างเลยมันดูแปลกๆอ่ะขอใส่หน้าต่างกันเขินนิดนึง แล้วก็ การปลูกต้นมงต้นไม้ของเราอู้ดูดูสิ <laughs> ถนนหนทางคือถ้าหากเราเข้ามาในบริเวณบ้านเนี่ย เราจะไม่สามารถมองเห็นบ้านข้างนอกของเราได้นะคะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะมาปลูกอะไรสักอย่างก่อนแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เราสร้างบ้านเพิ่มอีกสักหลังสองหลังแล้วกันนะคะทุกคน คือแบบว่าก็ไม่คิดว่าทุกคนจะชอบกันขนาดนั้นนะคะ <laughs> คือบุ๋มก็ทดลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ้ผลตอบรับค่อนข้างที่จะ เกินคาดนะคะทุกคนอ่ะปลูกต้นไม้โอเค อืม ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เสร็จเรียบร้อยอ่ะนี่ ก็ได้บ้านสามหลังเหมือนเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทำเป็นสวนสาธารณะดีไหมทุกคนอู้ดีสิเดี๋ยวขอเลือกพื้นที่ก่อนแล้วกันนะคะมาดูกันว่าตรงไหนมันเหมาะที่สำหรับที่จะทำสวนสาธารณะที่สุดคือบุ๋มใช้พื้นหินไปแล้วใช่ไหมงั้นรอบนี้เอาใช้เป็นพื้นนี้แล้วกันแล้วก็เราจะมาสร้างกันในพื้นที่นี้นะคะทุกคนบางคนถามว่าทำไมพี่ไม่เอามอดตัวเล็กมาลงด้วยคือไอ้มอดที่บุ๋มลงตัวนี้นะคะมันไม่ใช่มอดที่ลงกับมอดคนตัวเล็กได้นะคะ <laughs> ซึ่งมอดคนตัวเล็กอ่ะมันเป็นอีกมอดหนึ่งที่ต้องลงในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง แต่อันเนี้ยมันคือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง นะคะเอ่อเอ่อเอ่อ เกมเกมเกม crash <laughs> โอ้ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้บุ๋มเกม crash อ่ะโอ้โห <laughs> ดูว่า mod นี้มันกินแรมกินอะไรขนาดไหนทุกคนอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตว่ากองไฟเล็กๆมันก็ยังลุกอยู่โอ้โห ว้าวน่ารักมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่ปึ๊บเออ ไม่ crash แล้วค่ะทุกคน เอ่อตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณหน้าใช่ไหมงั้นสวนสาธารณะมันต้องมีอะไรมันต้องมีน้ำตกนะคะแต่ว่าเราต้องทำพื้นที่ให้เดินเข้ามาสำหรับ สวนสาธารณะเหรอบุ๋มทำเป็นปั๊มน้ำมันก่อนดีกว่าเออปั๊มน้ำมันทุกคนขอเลือกเป็นสี ฟ้าชมพู <laughs> อืมหรือว่าจะใช้เป็นสีนี้อ๋อโอเคสีนี้แล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็ใช้เป็นบล็อกคอร์สบล็อกคอร์สนี่บล็อกคอร์ส โอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นแรกก็ทำเป็นเสาก่อนอันนี้จะเป็นทางเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๋มต้องกะสามสี่ แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่อันนี้เป็นการมั่วนะคะทุกคนก็นะ <laughs> ให้รู้ไว้ว่าบุ๋มกำลังทำมั่วอยู่นะคะ อันนี้ออกมานิดนึง สี่โอเค หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็วางมา ไม่รู้ว่าการมั่วของเราในรอบนี้นั้นจะสำเร็จหรือว่าจะมั่วแบบว่าไม่สวยนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ย แอบหวั่นอยู่นะเนี่ย มันเป็นปั๊มน้ำมันน่ะทุกคน ในหมู่บ้านมันต้องมีปั๊มน้ำมันใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้กันว่า อี พี นี้ยังมีคนอยากจะดูต่ออีกหรือเปล่านะคะ ถ้าหากมีบุ๋มก็จะทำต่อไปนะคะ เพราะว่าที่จริงอ่ะ มันเล่นหลาย อี พี มากไม่ได้หรอก มัน <laughs> มันแหลกทุกคนก็เห็นอยู่ว่าเมื่อกี้นี่เกิดอาการเกม crash ไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวเราใส่เป็นเอ่อสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ sea lantern นะคะทุกคนอ่า sea lantern เข้าไปเอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อวางตรงนี้อืม แล้วก็ตรงนี้ อุ้ยโอเค แล้วก็ตรงไหนนะ ตรงนี้ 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 อ่ะ แล้วก็ปิดมาให้หมดเลยนะคะทุกคน มันก็เหมือนกับรายการสร้างไปเรื่อยแหละ บุ๋มว่าเพียงแค่ว่าแบบเราสามารถมองเห็นเป็นโมเดลเล็กๆ แล้วมันน่ารักอะทุกคนว่ามา อ่ะ ให้มันสว่างไสวนะคะ แล้วก็อันนี้ขึ้นอีกปรึ๊บ อือฮึ เป็นปั๊มน้ำมันสวิฟตี้นะคะ โอ้โห อันนี้เอาเป็นสองแถบดีไหม น่าจะพอดีนะบุ๋มว่า คือปั๊มน้ำมันที่เราเห็นดูทั่วไป บุ๋มไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่กัน แต่เราจะขอเดาเอาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นสิ่งที่เรียกว่า smooth smooth stone slab นะคะ วันนี้ต้องได้ของก่อสร้าง ของก่อสร้าง <laughs> สิ่งก่อสร้างสักสองสามอย่างนะคะทุกคน เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันก็จะสวยงามยังไงล่ะ ปั๊มเล็กๆแบบน่ารักปุกปิกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อ่า เมืองมดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือบุ๋มเสียดายที่มดมันลงด้วยกันไม่ได้อ่ะ อุ้ยไม่ใช่ โอ้โห ใส่ผิดอันไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าหากมันลงด้วยกันได้มันคงจะแบบ <laughs> น่ารักอะทุกคนลองคิดดูสิ จริงๆนะ โอ้วันแล้วก็เสียดายเนาะ ไม่เป็นไรทุกคน แล้วก็เล่นแบบอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็ไม่ใส่ shader เลยนะบางที เอ่อ แล้วบุ๋มก็จะใส่เป็นสิ่งที่เรียกว่ารางรถไฟนะคะ อยู่ที่ใดนี่ไง นี่นะมันจะทำแบบอย่างนี้ได้ นี่ แล้วเราก็จะทำเยอะๆ เฮ้ย มันจะได้แบบว่าเหมือนเป็นที่ระบายอากาศหรืออะไรสักอย่างของบุ๋มบุ๋มก็ไม่แน่ใจ แล้วเราก็จะใส่แผงวงจร เอ่อ ไอ้นี่ไปด้วยนะคะทุกคน นี่ เป็น daylight อะไรสักอย่าง ปึ๊บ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  อืม ไม่รู้ว่าเฟี้ยวขึ้นหรือเปล่า <laughs> นี่ปั๊มน้ำมันตรงนี้ แล้วเราก็ใส่เป็น บล็อกขาวๆ เดี๋ยวบุ๋มจะใส่เป็น เอ่อ white concrete นะคะ ปึ๊บ มันต้องเกินขึ้นมานิดนึง เป็นป้ายปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้จะใส่ตรงไหน แล้วก็กะมั่วๆไปนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม อุ๊ย ลืมที่ทำราคาน้ำมันตรงนี้เลย เอาเป็นสีไหนดีอะ เอาเป็นสีไม้แล้วกัน <laughs> อ่า ได้ไหม อุ๊ย ได้แค่บล็อกเดียว ตรงนี้มันจะติด โอเค แล้วเราก็ใส่ เอ่อ สีขาว ได้ไหม ทุกคน แล้วก็ อ้าว ตอนนี้บุ๋มกำลังมั่วอยู่นะ <laughs> ไม่รู้อะ สร้างมั่วไปก่อน เอาที่แบบเคยเห็นมาก่อนนะคะทุกคน ก็ใส่สิ่งนี้เข้าไป ปรึ้ง แล้วเราก็ใส่เป็นพวกไอ้นี่นะคะ พร้อมกับเอาไปทำใน เอ่อ รูมนะคะทุกคน รูม อือฮึ บุ๋มอยากจะได้เป็นสีเหลือง สีเหลือง เอามาเยอะๆ แล้วก็สีดำ โอเค <gasps> โอเค สีเหลืองกับสีดำ <laughs> เอารูมมานี่ แล้วก็ใส่นี่เข้าไป สีเหลือง เอ่อ ทั้งแผ่น ไม่ใช่ เอาสีดำก่อน บุ๋มว่าบุ๋มทำผิด ตอนนี้บุ๋มกำลังทำมั่วบุ๋มว่านะ อืม จริงๆมันก็จะมีป้ายๆ แบบว่าราคาวันนี้นะ แต่ว่าเราก็มั่วนะคะทุกคน มันก็เลยออกมาหน้าตาประมาณนี้ <laughs> เออ มันคืออะไรใช่ไหมบางคนเริ่มสงสัย บุ๋มก็สงสัยเหมือนกันว่าบุ๋มทำอะไรไป แล้วเราก็ใส่แบนเนอร์ขาว ว้าว ทำไงดีคะ ต้องวางไปรอบๆด้วยอ่ะ ปึ๊บ ไม่เอาสีขาว เอาเป็นสีฟ้าสิ แบนเนอร์สีฟ้า แต่ถามว่าบุ๋มนั้นมั่วไหม บอกเลยตรงนี้มั่วมากนะคะ ได้แค่นี้โอ้โห มันไม่น่าจะเป็นป้ายน้ำมันไหมเนี่ย <laughs> มันคืออะไร มันคืออะไร แน่ อ๋อ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่ใบไม้เข้าไปนะคะทุกคน อืม ได้ไหม ได้แหละ แล้วเราก็หาอะไรมาใส่ โอ้โห จากสวนสาธารณะ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางเข้า หนึ่ง สอง สาม ก็ตรงทางเข้า หนึ่ง สอง สาม อืม เอ่อ <laughs> เอ่อ เหลือ โอ้ย เหลือ เหลือ ไอ้นี่ค่ะทุกคน อุ้ย บุ๋มว่าบุ๋มทำต่ำไปนะเนี่ย ปั๊มน้ำมันมันดูต่ำไปทุกคน แต่ก็ได้ทำไปแล้วอะไม่ทันแล้วสิ อืม มันจะมีหัวจ่ายน้ำมันสีต่างๆนะคะทุกคน โอ้โห เอาสักประมาณฝั่งละสี่สี อันนี้สีแดงสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง อือฮึ แล้วก็ฝั่งนี้ เริ่มจากเหลือง ฟ้า แดง เขียว อ่ะฮะ ดูทุกคนบุ๋มทำหลังคามันต่ำไปนิดนึงอ่ะ มันไม่น่ารักเลย แล้วก็ใส่เป็นป้ายหรือว่า item frame ดี บุ๋มใส่เป็นป้ายแล้วกัน เป็นป้ายสีแบบตัดตัดกัน สีขาว <laughs> ตัดตรงไหนเอาเป็นสีนี้ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ ดีเซล เบนซิน อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ปึ๊บ จริงๆบุ๋มว่ามันตัดเกินไป <laughs> แต่มันก็น่ารักอยู่ อุ๊ย เออะไรบุ๋มไม่เขียนอะไรไว้นะ ช่างมันเถอะ นี่ เป็นการสร้างเพลินๆนะคะทุกคน ถามว่าคลิปนี้ได้คิดมาไหมบอกเลยว่ามั่วอีกแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ใส่คันโยกไปเพื่อแบบเหมือนเป็นหัวจ่ายน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ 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 อือฮึ อืม น่ารักปุกปีกประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยว บุ๋มว่าเราเอาใบไม้มาเรียง เพื่อความน่ารัก <laughs> มันดูแคบไปอีกเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มันได้วางไปแล้วอะ ปึ๊บ ปึ๊บ ใบไม้จ๋า มาให้หมด เป็นปั๊มน้ำมันที่ไม่มีห้องน้ำนะคะ เพราะว่าทำไม่พอ โอเค อุ้ยลืมทำ เรามาใส่โลโก้สองสีเข้าไป เป็นเหลืองฟ้า เหลืองเขียว เหลืองเขียว <laughs> เออ ได้ไหม ได้แหละ อืม ประมาณนี้นะคะ ออกไปดู โอ้ยจะเกมแคชไหมเนี่ย นี่ ออกมาแล้ว ไอ้เต้าปั๊มน้ำมันเล็ก แต่มันมองไม่เห็นแบนเนอร์ทุกคน มันไม่น่าจะ มันอาจจะแบบว่ามันเล็กเกินไปอย่างนี้ป่ะ แล้วเรามาทำอะไรอีก ฝั่งนี้ เดี๋ยวอนาคตจะมีโรงเรียนขนาดเล็กด้วยนะคะ แต่วันนี้บุ๋มน่าจะทำบ้านอีกสักหลังนึง เอ่อ เดี๋ยวนะ เรามีปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวเอาอะไรอีกอะ <laughs> ดูพื้นที่ก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็นแบบออกแนวพื้นหญ้านิดนึงนะคะ เอิ่ม ทุกคนคะ เมื่อสักครู่เกิดอาการเกมแคชไปประมาณห้ารอบที่บุ๋มเข้าใหม่ <laughs> บุ๋มคิดว่ามันต้องเป็นเพราะพื้นแน่ๆเลย พื้นที่บุ๋มวางเป็นพรมอ่ะทุกคนเห็นหรือเปล่า แล้วตอนนี้บุ๋มก็เข้าไม่ได้นะคะทุกคน คือมันเกมแคชไปหลายรอบมากเลย ก็เลยต้องบอกว่า สงสัยต้องจบคลิปเท่านี้นะคะทุกคน <laughs> ก็สำหรับซีรีส์ที่ทำยาวๆก็คงเป็นไปได้ยากแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มจะลองหามอดอื่นมาทำนะคะ ที่มันเป็นเมืองเล็กๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยแล้วกันนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ